วันที่ 8 ตุลาคม 2564 ขณะนี้เราอยู่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำชี มุ่งหน้าไปสะพานบ้านกุดกว้าง สถานการณ์ระดับน้ำตอนนี้ อยู่ในระดับทรงตัวนะครับ ถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม หรือน้ำไหลมาจากที่อื่น คาดว่าน้ำก็จะลดระดับลงเรื่อยๆนะครับ ขอเอาใจช่วยชาวขอนแก่นให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีโดยเร็วนะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณร้านป้าดคาเฟ่นะครับ กระแสน้ำยังคงไหลเชี่ยวอย่างต่อเนื่อง การจราจรก็เป็นไปอย่างหนาแน่นนะครับ เนื่องจากว่าถนนหลายสายตัดขาด ประชาชนก็เลยใช้เส้นทางบนถนนมิตรภาพ ซึ่งเป็นทางสายหลักที่ประชาชนใช้สัญจรไปมา ในขณะที่วิกฤตอยู่นี้ ชาวบ้านก็ถือโอกาสจับปลาเพื่อนำไปประกอบอาหาร ถ้าเยอะก็ได้นำไปขายนะครับ
ทูน่าทูน่าเหลี่ยมเหลี่ยม
ปลายังครับเนี่ย
เออปลาทูน่าปลาสายพันธุ์ใหม่
เตี้ย
นี่แหละนี่มันแซ่บเด้อปลาอันนี้
จุดนี้ก็คือบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกุดกว้างประชาสรรค์